ไม่ลงเลย
ก็อยู่ไม่ได้อยู่แต่อยู่ไม่ได้
ไม่ก็
เบล นิก
เรียน
เอาไอ้ลูกมาได้บอกมาได้
เอาเทียบนิดนึงเดี๋ยวจะเล่าเรื่องบุหรี่นะว่าทำไมถึงได้ราคานักเรียนเคยสงสัยไหมว่า ที่เทียบกันของเรื่องภาษีครั้งเนี่ยสงสัยไหมว่า
ไอ้ยัน
สุราแล้วก็บุหรี่เขาโฆษณาว่าห้ามสูบห้ามดื่มโฆษณากันบ่อยมากเลย
เอ้ยฟังจานหน่อย แต่ว่าเอามาขาย
แล้วมันจะขายทำไมอาจารย์
มึงบอกว่า
เฮ้ยเอามาขายแล้วขายแล้วเนี่ยก็ไม่
มึงบอกว่าไงเดี๋ยวเขาบอก
อันนั้นนะครับเรา
เคยสงสัย
ก็เคยเรียนเป็น ไม่ตา ตาถ่ายหน้าอาจารย์หน่อย อยากเก็บไว้นานๆ
เราทายได้เราบอกว่าแต่คุณบอกเลยก่อนแล้วตอบ
ซูมบัว ซูมพื้น
ไม่ไหน
เอาไว้ต่อ
มึงบอกว่าไงมึงบอกว่าไม่เป็นของรัฐก็เลยขายได้ แล้วก็เลย อย่างนี้เลย เนี่ยคนที่เขาขายเรื่องเราผมใช่ไหม
ไม่อาจารย์
โอ้ ยเดี๋ยว
ที่เราไม่ราคาก็ไม่อยากให้ถูกใช่ไหม
เอากล้องน้องนี่
ถ่ายไหมนี่
ถ่ายอยู่ชัด
ชัดไหม เดี๋ยวองศาของเราพี่นะ
อ่า
นะ
ต้องไปช่วยเรา
มึงบอกมันทำไมอ่ะ
การเอาภาษีตรงนี้มา คือเขาสามารถคิดภาษีในบุหรี่กับสุราได้เยอะมาก เพราะว่าเขาเลิกการขาย บุหรี่กับสุราออกไปประเทศไทยเราจะขาดทุนภาษีประมาณ1 ล้านบาท แล้วก็อย่างที่สองคือว่า
บิวโชว์ดิบิว
สุรากับบุหรี่ เยอะ
บิวโชว์ดิ
สารเสพติด ทุกคนติดมา กระบวนการทะลักเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาจากมาเลเซียเข้ามาจากเพื่อนบ้าน
ดำไม่ถ่ายหรอกโบคิว
สุราเข้ามาเยอะมาก
ต้อง
ทำให้ประเทศไทยเราขาดทุนการค้า
บ้านดำพี่ดู
ซึ่งมันก็เป็นผลกระทบสองอย่างหลักๆเลย คือทำให้เราขาดการเข้ามาไทย1
ถ่ายวิดีโอไว้จริงนะ
ล้านล้านแล้วแล้วก็ทำให้เราขาดทุนการค้าอีกแล้วเขาก็จะพยายามขึ้นภาษีพวกบุหรี่แล้วก็สุราเพิ่มมากขึ้นถือว่าประชาชนจะมีการติดมากยิ่งขึ้นอีก
ส่งของนะคะส่งของ
เราได้ข่าวมา
ไม่โยพี่
เรื่องของชาเขียว เราเรียก
อะไรอ่ะ
ชาเขียวประกาศกฎหมายเริ่มจะประกาศใช้ปีหน้าชาเขียวกฎหมายภาษีเพิ่มขึ้นอีก ไม่ว่าเขาจะ มันไม่ได้มีกระดูกมันจะมีสารตัวนึงของมะเร็งอยู่ ใช่ชาเขียวเช้า เพราะกินชาเขียวร้อนน่ะจะดีแต่ว่าชาเขียวเย็นน่ะที่เราทดสอบได้ก็บอกว่า ในชาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ก็คือเอาโบเยียใส่ไว้ในชาก๋วยเตี๋ยวนิดนึงก็จะเห็นเลยว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวจะจับตึงไขมันหมด เริ่มมันบ่งบอกว่ามันเข้าไปในร่างกายเรามันเจอไขมันมันก็จะจับไขมันในร่างกายเรา
มีสมอด้วยนะคะ มีสมอด้วย
เริ่มมันเกิดผลกระทบต่อร่างกายเรา มันก็เลยต้องขึ้นภาษีสินค้าที่ทำลายผู้บริโภคอะมันจะมีการมาภาษี คนเรียนเคยเห็นการทำไข่ปลอมไหม ไข่ทองไข่ปลอมไหม
มีเจอละครด้วยนะมากับมังกร
ฟัน ฟัน
ไอ้ เนี่ย ไข่ปลอมไหมไข่ปลอม
ไข่ปลอม
เคยเห็นใครปลอม
มันเป็นยาเป็นยาแล้วเป็นไฟฟ้าเลย
ไม่ใช่ไข่ปลอมแบบนั้น
ไม่ใช่ ไข่ปลอมไหมอ่ะ
ปลอมที่ว่ามันเป็นไข่
อ้าว คนละไข่แล้ว
มาจากไหนนะมาจากไหนรู้
ไม่ได้
อาจารย์บอกกันหมายถึงไข่ไหน
ไม่บอกเลย
ไข่คนว่าไข่ไก่
ไข่ไก่ครับ
บอกว่าไข่ไก่ ไม่รู้พูดถึงไข่ในละ
ได้
เป็นฟ้าด้วยเหรออาจารย์
โอเคหน้า100 152
อะไรนะ อ๋อจ้าจ้า พี่สู้ พี่สู้
เอาวิดีโอวิดีโอ เอาไอ้กู
การแสดงจบก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ เพราะวันนี้ครูมาตรวจห้องแล้วนะคะ ค่อยเจอกันใหม่นะ แล้วโอเค บ๊ายบาย